สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ ส่วนอันนี้จะมาให้ดูอีกเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับคันนี้จะใช้เป็นแอมบราซิลนะฮะแอมบราซิลคือตัวเล็กนะฮะวัตต์เต็มก็น่าจะอยู่ที่ 2,000 วัตต์ เพราะว่าอนาคตยังไงเราก็ต้องใช้นะครับก็เดี๋ยววันนี้มา test ให้เพื่อนๆดูครับบางคนสำหรับกลัวว่ามันจะไม่แรงเว้ยอะไรตัวแม่งนิดเดียวอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวเรา test ความถี่ให้ดูแต่ว่าอันนี้จะเงื่อนไขนะครับอันนี้จะใช้ switching คีบนะครับ ซึ่งถ้าติดเครื่องเปิดเนี่ย dB มันจะไม่ได้ขนาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอิงไว้ก่อนนะครับเพราะว่ารถคันนี้คือ step ลูกค้าคือเน้น ใช้ switching คีบนะครับไม่เปลี่ยนไดนะเพราะว่าไม่ได้ไปโชว์ที่ไหนอยู่แล้วก็คือเน้นเปิดอยู่บ้านนะครับเทศกาลอะไรเงี้ยก็ใช้ switching คีบเอาในระบบก็จะมี capa 500F ชุดหนึ่งแล้วก็ switching ก็คือใช้ตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้ก็คือ100 แอมป์100 แอมป์สำหรับตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษสำหรับ ในระบบที่มี capa นะครับก็คือเป็นป้ายสีส้มนะครับ ในระบบที่มี capa หรือแบตลิเธียม switching แบบนี้จะใช้ได้นะแต่ถ้า switching ทั่วไปคีบเดี๋ยวมันจะตัดนะตอนเราเปิดเล่นสดหมายความว่า สดเลยเนี่ยไม่ติดเครื่องเนี่ย switching มันรับไม่ไหวครับมันก็จะตัดเพราะว่าในระบบมันจะมี capa หรือแบตลิเธียมซึ่ง CCA เนี่ยมันมากกว่าแบตเตอรี่เยอะนะอันนี้ก็ในระบบที่เราจะใช้ test นะครับก็จะมี switching หนึ่งตัวตัวนี้เลยที่ลูกค้าจะใช้ อันนี้เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยว่าทำอะไรไปบ้างก็เพื่อนๆเดี๋ยวดูใน EP 2 นะครับ มาฮะอันนี้ก็จะมา test ความถี่และก็ test ความดังนะฮะ ความถี่เนี่ย test ความดังสำหรับ แอมป์ตัวเล็กๆนะว่ามันแรงจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเรียนรู้กับมันครับ เครื่องเสียงมันไม่ตายตัวแล้วครับเพราะเราใช้แอมป์แบบเนี้ยเราต้องปรับสูตรตู้นะครับจริงๆมันจับใส่เลยไม่ได้วันคันนี้มันติดตั้งใหม่เราก็ต้องปรับสูตรตั้งแต่ทีแรกเลยนะแล้วก็มา test ให้ดูว่า อนาคตยังไงเราก็ต้องใช้แอมป์นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแอมป์บราซิลจีนบราซิลแท้แอมป์อเมริกาเนี่ยกระแสมันจะเป็นตัวเล็กกันหมดแล้วนะฮะ ฝ่ามือผมเองนะครับประมาณฝ่ามือนี่แหละนะฮะ ก็12 นิ้วนะครับก็จริงๆวัตต์เต็มตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณหายไปครึ่งหนึ่งนะครับก็อยู่ประมาณสัก 2,000 วัตต์นะครับก็อย่าไปคาดหวังอะไรครับเดี๋ยวนี้ Power Amp ก็โม้กันหมดทุกยี่ห้อนะครับจะโม้มากโม้น้อยนั่นเองนะครับก็ แต่ว่าคือ อนาคตเนี่ยมันก็จะเป็นดิจิตอลกันไปหมดแล้วเหมือนเพื่อนๆเคยถามเรื่อง mid low นะครับ mid low ผมใช้แอม mid low อะไรแปลงที่ไหนอะไรไม่ คือ เดี๋ยวนี้เขาไม่แปลงกันแล้วนะครับก็มันเป็นแอมป์ดิจิตอลมาแล้วนะครับก็ถามว่าเพื่อนๆใช้แล้วดังไม่ดีดังไม่แรงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือดังไม่ใสเนี่ย คือเราก็ต้องประยุกต์ใช้กับมันเพราะอนาคตยังไงมันก็ต้องมาเยอะนะครับเพราะว่าแอมป์ตัวเล็กๆเนี่ย มันจะถูกลงเพราะว่าเหตุผลในเรื่องของอะไหล่มันเล็กนะครับมันไม่ได้ คือไอ้แอมป์พวกใหญ่ๆแบบนี้มันเป็นแอมป์ใช้อุปกรณ์เยอะตามหลักการนะครับคนสร้างเพราะว่าแอมป์เขาก็จะคิดกันอย่างนั้นครับก็คืออะไหล่มันเยอะก็จะคิด ค่าอะไหล่แพงส่วนแอมป์พวกนี้มันอะไหล่มันน้อยนะแล้วก็อีกหน่อยมันจะเยอะขึ้น เราก็ต้องไปปรับตัวกับใช้มันนะคราวนี้ผมเอามา test ขับ12 นิ้วเลยนะครับ12 นิ้ว180ในตู้12 นิ้วยกเบาะพิงเอามาให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางเพราะอนาคตอีกหน่อยผมก็คงจะต้องใช้แอมป์พวกนี้ละเกือบหมดแล้วนะครับเพราะว่าแอมป์ตัวใหญ่ๆก็1ติดตั้งลำบากมั่งอะไรมั่งเนาะยังไงเราก็ต้องมาปรับประยุกต์ใช้เอาเครื่องเสียงมันไม่ตายตัวหรอกครับมันก็จะดิ้นกันไปเรื่อยครับก็คือหมายความว่าเราต้องเรียนรู้กันตลอดเวลาไม่มีใครเซียน 100% แล้วครับ นะฮะก็อันนี้เราใช้วิธีคือที่ร้านผมเนี่ยถึงจะไม่ได้ทำแบรนด์ดังอะไรมากมายเนี่ยแต่ว่าคุณภาพเราก็ พยายามทำให้คุ้มสตางค์ลูกค้ามากที่สุดนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยผมเน้นตรงนั้นอยู่แล้วนะฮะส่วนรายเรื่องแบรนด์ของ Power Amp เนี่ย เราก็จะให้ความสำคัญน้อยลงแต่เราใช้วิธีคัดสินค้าไงครับเราคัดสินค้าดูว่าเอ้ยตัวนี้มันเหมาะกับ แนวเสียงแบบไหนแล้วก็เหมาะกับรถคนฟังแบบไหนนะแล้วก็มาตอนที่ลูกค้ามาติดตั้งที่ร้านเราก็ใช้วิธีคือจัดชุดให้เหมาะกับคนคนนั้นนะครับมันไม่ได้ว่าไอ้ตัวนี้อยู่ในรถอีกคันอาจจะดังไม่ดีก็ได้เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ฟังเพลงแนวนั้นโอเคเกินมาซะเยอะเลยเดี๋ยวมาดูก็ เดี๋ยว test เป็นความถี่นะครับเปิดจาก YouTube จากจอแล้วก็วัดเป็นความถี่กวาดเป็น bandwidth ไปเลยนะครับ ว่าจะได้ความดังเท่าไหร่นะครับเพราะตู้เนี่ยถ้าเป็นตู้ยกเบาะพิงเนี่ยที่ร้านผมจะทำอยู่ประมาณความถี่เนี่ยประมาณ69 68ไปถึง75เฮิร์ตซ์อยู่แล้วโดยประมาณใน range อยู่ประมาณเนี้ยไม่เกินนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะจบอยู่ประมาณถ้า72ประมาณนี้ก็จะได้เกือบทุกแนวนะเพราะว่า ทำให้แข็งไว้ก่อนปรับให้นุ่มง่ายครับ เอาง่ายๆหลักการของผมนะ คือทำให้แข็งแล้วดังดีไหมแข็งไม่ใช่แบบดังไม่ดีแข็งแล้วดังตึงนะครับ ดึงตึงกระชับไว้ก่อนแล้วก็ส่วนว่านุ่มไม่นุ่มเนี่ยเราปรับลงได้มันอันนั้นง่ายครับแต่ทำให้ดังมันเนี่ย ก็จะยากหน่อยถ้าคนไม่เคยทำลูกค้าก็จะทำเป็นนุ่มลอยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนุ่มลอย ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยจะทำให้กระแทกดุดันไว้ก่อน ส่วนทำให้นุ่มเนี่ยมันจูนง่ายนะจูนง่ายกว่าสำหรับฐานที่ถ่ายให้นุ่มไปแล้วแล้วจะฟังมันๆอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มันเนี่ยอันนั้นเนี่ยจะทำยากกว่าคือหมายความว่าแก้เยอะอันนี้ก็ใช้วิธีแค่จูนลงเฉยๆนะโอเคเดี๋ยวเรากวาดความถี่กันดูนะครับ ก็เร่งปลีอยู่ประมาณสัก4 โมงเช้าก่อนนะครับ4 โมงเช้าก่อนผ่านไปเลย นะก็ อยู่ประมาณ 75 เฮิรตซ์นะครับในตู้ใบนี้นะ 75 เฮิรตซ์ ก็ที่ 144 นะฮะ 75 เฮิรตซ์ก็ไม่เกินความถี่ที่ผมตั้งไว้ 75 เฮิรตซ์บางคนบอกโอ้ยจะบ้าเปล่าแข็งโป๊กเนี่ยมันจูนลงได้ครับเพราะว่าปีเนี่ยเรามีไว้ให้จูนเพราะว่ามันเราก็มีให้จูน แต่ถ้ามันไม่มีให้ใช้เนี่ยประเด็นคือจะไปเอาที่ไหนถ้ามันไม่มี คำว่า bandwidth ตู้กว้างคือกว้างแบบนี้ครับกว้างแบบนี้แล้วก็เอาลงเอา ถ้าเอาลงพื้นนี่ผมทำไปถึง8ไปถึง90เฮิรตซ์เลยนะครับ90 80เนี่ยใช้กันอยู่ประมาณนู้นเลยไม่ได้ใช้กัน60 70แล้วครับถ้าลูกลดลงพื้นนะครับตอนนี้เหตุผลที่ลูกค้าถามเรื่อง ตู้ยิงหลังตู้ยิงหลังผมไม่ถนัดเพราะว่าผมไม่ได้ไล่มาผมไม่เคยไล่เลยเพราะว่า เราไปทำความถี่สูงซะแล้วนะครับความถี่ต่ำตู้ยิงหลังเนี่ยมันก็เลยเหมือนยิงทิ้งมันไม่ค่อยออกนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวดู EP 2นะครับว่าคันนี้ ใส่รายละเอียดอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับก็อันนี้จะเป็น12นิ้วนะครับ180นะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเพลงดูก็ได้ครับมาเพื่อนๆลองดูเนาะ เดี๋ยวดูว่าเพลงเนี่ยผมจะเปิดเพลงต่ายอรไทยนะครับ ต่ายอรไทยที่ทุกคนคิดว่ามันนุ่ม นะมันต้องนุ่ม เดี๋ยวดูครับถ้าเทสความถี่นะมันจะเห็นเลยครับเพลงนี้นะครับ ผมจะไม่เปิดเนื้อร้องนะครับเพราะว่ามันปิดลิขสิทธิ์ใน YouTube นะครับเดี๋ยวจะมีแค่ดนตรีนะครับเพื่อนๆก็ลองจับเอาไว้กันถ้าจะมา test ก็เปิดหัวเพลง test ได้เลยนะครับ ไป reset ก่อนลมแรงซะแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นต่ายอรไทยความถี่ของเพลงก็จะอยู่ที่เบสนะครับ จะอยู่ที่69เฮิรตซ์นะครับ69เฮิรตซ์ตู้มันทำงานได้อยู่ที่ผมบอกตู้มันทำงานตั้งแต่68นะฮะเราไม่ต้องปรับอะไรใหม่เลยครับแค่ตู้มันทำงานได้มันมีให้ใช้มันก็จะลงมาหาเองนะครับความถี่ก็ดังกว่าความถี่ด้วยซ้ำนะฮะ เสียงดนตรีเนี่ยมันไม่ได้เป็นก้อนเดียวนะครับถ้าเปิดด้วย ความถี่เขาเรียก test tone นะ test tone เนี่ย ความดังเนี่ยจะดังกว่านี้นะครับแต่ก็ ประมาณ 1 dB หรือไม่ก็อาจจะครึ่ง dB ประมาณนั้นครับ ถ้า dB ที่เกิน140ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ความดังจะขึ้นยากแล้วครับขึ้นทีละ 0.5 ถือว่า ใช้ได้แล้วไม่ต้องขึ้น1ทีละ 1 dB นะโอเค 0.5 dB ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเพราะว่าข้าม 140 มาแล้วเนี่ย มันต้องใช้ pressure ของตัวตู้มาเป่าครับหน้าไมค์นะหน้าไมค์ก็ค่อนข้างจะเยอะนะอันนี้ผมจับความถี่ที่กลางกระจกนะครับ ก็กลางกระจกก็ง่ายๆก่อนนะครับไม่ต้องถึงเพราะว่าอันนี้มันเป็นเกเดฟีขวาง ก็ตอนนี้ผมก็จะวัดที่กลางกระจกดูนะ โอเคก็ ฝากกดติดตามดูในช่อง YouTube นะครับสำหรับท่านที่สนใจงานติดตั้งเครื่องเสียงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับที่หน้าแฟนเพจ Facebook ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ รับทุกงานแก้นะครับรับทุกงานแก้รับทุกกรณีไม่ว่าท่านจะมีของมาติดตั้งมาแล้วนะฮะแล้วดังไม่ถูกใจเนี่ยก็เรารับแก้ไขด้วยความเต็มใจนะครับทุกกรณีนะครับไม่มีเกี่ยงงอนนะครับ แต่ประเด็นคือก็ต้องสู้ราคากันหน่อยนะเพราะว่า ค่าตู้ค่างานผมก็จะค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะฮะแต่ถ้าท่านที่ ตั้งใจจะ ติดเครื่องเสียงติดใหม่แล้วก็ดูหารายละเอียดครบๆนะฮะแล้วก็ งบไม่เยอะก็พูดคุยกันได้เราทำได้ทุกงบประมาณครับคุณภาพเนี่ยตามราคานะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ